อัตลักษณ์อาภรณ์นครเชียงรายใต้ร่มพระบารมี อำเภอเมืองเชียงราย ขอเป็นส่วนหนึ่งในการส่งเสริมการใช้ลวดลายผ้า และเครื่องแต่งกายจังหวัดเชียงราย ที่สื่อถึงเอกลักษณ์และอัตลักษณ์ของจังหวัด ลายเชียงแสนหงส์ดำและสีม่วงเชียงราย เป็นลายผ้าอัตลักษณ์ประจำจังหวัดเชียงราย ที่สะท้อนถึงเอกลักษณ์ คตินิยมความเชื่อ และขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรม ของความหลากหลายทางชาติพันธุ์ที่มีอยู่ในจังหวัดเชียงราย เพื่อส่งเสริมทุนทางวัฒนธรรม ในการกระตุ้นและขับเคลื่อนเศรษฐกิจฐานรากให้มีคุณภาพ สร้างสรรค์คุณค่า และความโดดเด่นของมรดกภูมิปัญญา
ครับสวัสดีครับผมนายบุญธรรมทองพิจิตรนายอำเภอเมืองเชียงราย จังหวัดเชียงรายครับ สำหรับในเรื่องการส่งเสริมการใช้และก็ การสวมเสื้อผ้าอัตลักษณ์อาภรณ์นครเชียงราย ใต้ร่มพระบารมีของอำเภอเมืองเชียงรายนั้น หลังจากที่เราได้ทำ MOU นะครับหรือว่าบันทึกข้อตกลง กับในส่วนของจังหวัดเชียงรายแล้วนะครับ ในส่วนของอำเภอเมืองก็ได้มีการแจ้งเวียนการใช้การสวมใส่ผ้าไทยนะครับตามประกาศของจังหวัดเชียงรายซึ่งมีหนังสือ ขอความร่วมมือนะครับ เราได้ทำการประชาสัมพันธ์ แบบผ้าอัตลักษณ์อาภรณ์นครเชียงรายผ่านในที่ประชุมของกำนันผู้ใหญ่บ้าน แล้วก็หัวหน้าส่วนราชการองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ แล้วก็รวมถึง กิจกรรมในการที่ออกร้านแสดงและจำหน่าย สินค้าและผลิตภัณฑ์นะครับ หลังจากนั้นก็ได้มีการส่งมอบนะครับมีการส่งมอบลายผ้าซึ่งเป็นอัตลักษณ์อาภรณ์นครเชียงรายให้กับทางส่วนราชการและก็องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นให้กับกำนันผู้ใหญ่บ้านรวมถึงผู้ผลิต และก็ประกอบการ ที่เป็นสินค้าโอท็อปนะครับให้กับส่วนราชการต่างๆไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นอกจากจะเป็นการอนุรักษ์ผ้าไทยแล้วนะครับ ก็จะเป็นการส่งเสริมเศรษฐกิจฐานรากนะครับ ตั้งแต่ต้นทางก็คือกลุ่มผู้ผลิตนะครับ ในชุมชนในหมู่บ้านนะครับ ที่จะได้มีงานทำนะครับ และรวมจนถึงกลุ่มผู้ที่จะแปรรูป ก็คือ ร้านค้าที่ออกแบบตัดเย็บเสื้อผ้านะครับ ก็จะเป็นการส่งเสริมให้มีอาชีพ ให้มีรายได้ในส่วนนี้ด้วยนะครับ นอกจากนั้นแล้วนะครับ ก็จะเป็นส่วนหนึ่งนะครับ ในการที่จะรณรงค์ให้พี่น้องประชาชนนะครับ รวมถึงส่วนราชการ นะครับกำนันผู้ใหญ่บ้าน แล้วก็องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น คือรวมๆแล้วในพื้นที่ของอำเภอเมืองเชียงรายเนี่ยได้ สวมใส่ผ้าไทย ซึ่งเป็นอัตลักษณ์ของอำเภอเมืองเชียงรายต่อไปครับ นอกจากนั้นนะครับ เรายังได้บูรณาการกับศูนย์อำนวยการขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืนตามหลักปรัชญา ของเศรษฐกิจพอเพียง หรือสจพ ของอำเภอเมืองเชียงรายนะครับ ที่จะช่วยเหลือแก้ไขปัญหาความยากจนให้กับพี่น้องประชาชนตามกลุ่มเป้าหมาย โดยเราจะเอาเงินจำนวนหนึ่งที่ได้จากการรายได้ที่เรามีรายได้จากการ ขายผ้า ก็เราจะตัดเอาเงินส่วนหนึ่งเพื่อจะนำไปช่วยเหลือพี่น้องที่ตกเกณฑ์ตามที่เราได้ ดำเนินการ ทำบันทึกข้อมูลไว้
ค่ะก็รู้สึกขอบคุณท่านนายอำเภอนะคะอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายนะคะ และก็พัฒนาชุมชน และก็หัวหน้าส่วนต่างๆ ของพัฒนาชุมชนนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชม และก็ให้กำลังใจในการส่งเสริมผ้าสีม่วงและก็ส่งเสริมการตลาดสนับสนุนทุกอย่างและก็ให้ความรู้ ให้ความสนใจและก็การแนะนำต่างๆ เพื่อให้เป็นรายได้ให้กับผู้ประกอบการอย่างพ่อหนูนะคะ ขอบคุณ พัฒนาชุมชนและก็อำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายค่ะ
พอดี ที่นายอำเภอเปิ่นมาเอาผ้าสีม่วงเนาะมาจ่วยนี่กับหมู่แม่เขาก็มีรายได้ได้ต่อผ้ามาเลยๆเนาะ ขอบคุณจัดหนักที่เปิ่นมาจ่วยอุดหนุนหน่วยงานทุกหน่วยงานก็มาสั่งที่นี่เนาะ แม่เขาก็ได้ต่อผ้ามาตลอด
ขอบคุณจัดหนักเด้อที่ได้จ่วยคนเฒ่าเนาะ
<laughs>